สวัสดีค่ะ ฝนตก มาทำแสร้งว่าหอยทอด โรยซอสพริกหวาน อร่อยอร่อยกันค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะ แต่ว่ามีอารมณ์อยากกินหอยทอด ทำไงดี มีเศษผักก็คือถั่วงอกนิดหน่อยกับต้นหอมผักชี อยู่ในตู้เย็นนะ แล้วก็มี เอ่อฮอทดอกหนังกรอบ ที่มันเวลาเคี้ยวมันกรึบๆอ่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ แค่นี้ละค่ะ คงจะแก้ความอยากกินหอยทอดลงได้บ้าง เพราะออกไปซื้อไม่ได้ เรามาดูกันนะคะ ว่ามันพอจะไปได้ไหม จากนั้นเราก็ตีไข่เลยค่ะ ตีพอรู้สึกว่ามันแตกดีแล้วก็ เอาฮอทดอกหนังกรอบของเราใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาดูกันนะ ตั้งกระทะกันค่ะ เอาน้ำมันใส่ กลัวน้ำมันจะไม่ทั่วถึงกระทะ ไม่อยากใส่มาก เพื่อรักษาสุขภาพด้วย พอกระทะเริ่มร้อน เริ่มร้อนละ เราก็เริ่มใส่สมมุติหอยทอดของเราลงไป เนี่ยค่ะ มันคือ ฮอทดอกหนังกรอบนะคะกับไข่ ว้าว มือไปโดน เลยไม่ได้เห็นเทคนิคในการกลับไข่ เนี่ยนะคะ ถ้าเราอยากให้มันกรอบเหมือนแป้ง เราก็รอไข่มันมีสักเดี่ยวนะคะ นี่คนประหยัดหอดกระมังไข่เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาตักใส่จานนะคะ ว้าว เดี๋ยวนะคะ มือเดียวไม่ถนัด ไม่มีขาตั้งกล้องค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เอาไข่ใส่จานแล้วนะคะ ก็จะออกมาอย่างนี้นะคะ ทำมือเดียวอะค่ะ ไม่ถนัดเลยต้อง วาง จากนั้นนะคะกระทะยังร้อนอยู่ เราก็เลยเอาผัก ถั่วงอกแล้วก็ต้นหอมผักชีที่ เราหั่นเตรียมไว้เหลือก้นกระทะไอ้ก้นตู้เย็นอยู่หน่อยนึง มาทำให้มัน เรียกมันสลบลงไปนิดหน่อย <laughs> ให้ถั่วงอกสลบไปนิดหน่อยก็คือ ให้มันสุกนิดหน่อยอะค่ะสุกมากก็จะไม่อร่อยเนาะแต่ถ้าคนกินถั่วงอกดิบไม่ได้ก็อาจจะเอาสุกเลยก็ได้เนี่ยค่ะมาคั่วกระทะที่ ยังร้อนอยู่ เสร็จแล้วก็ ตักใส่จาน หอยทอดสมมุติของเรานะคะ เป็นไงคะ ถ้าคุณชอบถั่วงอกเยอะก็โปะหมดก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบนะคะ โรยพริกไทยใส่ซอสพริกค่ะ อร่อยค่ะ